ใส่มันก็สิขึ้นมาไล่เนาะ อีเลิศ หอมหอม กินกับเมียงพันปูพันปลา สวัสดีสวัสดีตอนเช้าๆเนาะทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอู้มาพบกับซองน้อง Oulongxan มื้อนี้อู้ไปตลาดกับแม่เช้าๆเนาะทุกคนให้แม่ตู้เฝ้าฮานให้มื้อนี้ได้กระดูกงัวเนาะกระดูกงัวมานี่
ข่วยเลยลงมือ
อ้าวข่วยวะ <laughs> ว่าผิด นี่เนาะ กระดูกควายมาแล้วก็กับเลือดสาม สามต้อนเนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแกงกระดูกแกงกระดูกอ่า แกงกระดูกควายใส่อ่าเลือดนะทุกคน <laughs> แล้วก็ใส่ผักอีเลิศส่วนว่าลืมซื้ออันลืมซื้อเพียมาแต่ว่าใครแต่ว่าสุดแล้วฮันน้องอูเฮ็ดจุ่มฮันน้องอูอันต้มเพียแล้วน้องอูเอาใส่ตู้เย็นไว้ยังมีเพียตัวนั้นอยู่เนาะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูอ่าแกงแกงกระดูกควายใส่ตอนเลือดแล้วก็ใส่ผักอีเลิศเนาะทุกคนเผ็ดแบบบ้านๆเฮานี่ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าๆเนาะประมาณอ่า หกโมงปลายเอ้ยหกโมงครึ่งสิเจ็ดโมงละหกโมงครึ่งสิเจ็ดโมงละซึ่งกลับไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยเนาะทุกคนว่าสิเป็นแนวเดอเพราะว่าหลายคนก็ว่าว่าน้องอู้กินแต่อัน นอแต่ผักเอาแท้เอาว่าบ่เห็นกินซีนกินปลาจักเทื่อว่าซั่นอัน <laughs> สิประหยัดเนาะเจอแท้จริงก็บ่ได้ประหยัดเนาะทุกคนก็กินอยู่ <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยได้อ่าถ่ายคลิปเนาะคิดว่าการกินซีนกินอันเดียวคิดว่าทุกคนน่าจะบ่มักค่ะนะก็เลยบ่ได้ถ่ายวันนี้ก็เลยสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าอันน้องอูก็กินซีนอยู่ <laughs> กะบ่อยากกินหลายอะนะดนๆกินเทื่อนึงกะเดี๋ยวให้เบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยเนาะ นี่เราก็สิมาใส่ก้างใบมังหุ่งก้างมังหุ่งเนาะทุกคนเพื่อให้ซีนมีความเปื่อยไว สูตรนี้ได้จากป้าดาวเนาะเอาต้มไปนำกันนั่นแหละเพื่อให้ซีนหันมันเปื่อยไวเนาะ คนมื้อนี้สิมาเก็บ ผักอีเลิศเนาะคน แม่นผักอีเลิศหมดนี่นะนี่ดอนแคมห้วยเนาะ แต่ก่อนแม่เอามาปลูกงาหนึ่งสองงานี่แหละเดี๋ยวนี้แพหมดเดี๋ยวนี้สิไปเก็บก่อนเด้อทุกคน ผักอีเลิศผักอีเลิศอันนี้ฮันแต่ก้อนแม่จันเอามาปลูกต้นหนึ่งสองต้นนี่แหละแคมอันนี้บัดนี้มันขึ้นหลายหลาย ผู้เดียวก็มาเอาอยู่นี่ไปกินเนาะทุกคนอันนี้มันเป็นแคมห้วยขึ้นงามงามเป็นตลอดปีคันท่าเดิมมันยามแรงมันก็สิเป็นน้อยคันท่าเดิมมันยามฝนทึกใส่มันก็สิขึ้นมาไล่เนาะ อีเลิศ หอมหอม กินกับเมียงพันปูพันปลา ให้เลยได้ไหมเนาะ
อืมใช่รส
เนี่ย อู้ได้ใส่อันก้างมังหุ่งไปนะทุกคน เพราะว่า มันจะช่วยให้ซีนพร่อยขึ้น พร่อยขึ้นไว ใส่เป็นนัวเนาะ อู้ใส่ปลาแดกไปหน่อยนึงเลยพอไปนัว อันนี้ใส่เพียที่ต้มไว้เมื่อนั้น ไม่ได้ป่ะแม่ มันอยู่คอนกลนน่ะแม่
อืม
พอเนาะ มันอยู่คอนกลแต่พอ พอตลอด
<laughs> ยำเล็กกับยำพอ
แต่ว่าสามอัน นี่
แกงเพีย
แกะกระดูกงัวเออกระดูกควาย ใส่อาจจะไม่ได้ใส่เลือดเนาะถ้ามันสุกพูแหละ เอาไว้ทางสุกถ้าอันนี้เปื่อยก็เลยค่อยเสื้อเลือดต้มคุณพวกทุกคนฟองอันนี้ฟองดำๆ
ทานเปื่อย
อันเฮือนครัวหั่นบ่ได้ดังไฟใส่นะทุกคนมาดังอยู่มองนี้คณะเมื่อฝนตกก็ค่อยไปดังอยู่ไหน
<laughs> ย่อเข้าย่อออกเอา
เอาเนี่ยออก รู้สึกว่าเฮ็ดเฮือนครัวนี่ละแคบลง มันบ่มันบ่เห็นหุ่งหลายเด้
มันก็ทำปกติมันหั่นล่ะหาความรู้สึกซื่อๆ
มื้อนี้สร้างเพิ่นก็มานะในทุกคนมื้อนี้สร้างก็มาโบกงานกำลังโบกนะบ้าวน้องอู้เนาะ
อ้าว แม่สิไปเปิดน้ำเฮือน
กำลังโบก เปิดน้ำมาเลย
นี่บอกมา
เออมาไป แม่สิเปิดน้ำให้นะบ้าวเนาะ เปิดน้ำใส่สาร ฟ้ายังยังมีอันนั้นอยู่คุณ แม่จัน นี่เนาะงานครัวที่เฮ็ดใหม่ก็ไข่ขึ้นกว่าเก่าเนาะแต่ว่าปลาแดกปลาใหญ่ที่เฮ็ดปีกายนี่สิหมดแล้วเด้อทุกคน มันมันมันเริ่มเปื่อยอ่ะเนื้อเนื้อมันเริ่มเปื่อยแล้วนะแม่เนาะบ่หั่นแล้วเนาะ ต้องได้เฮ็ดใหม่ นี่ทุกคนเบิ่งก้อนเลือดงามแท้งามว่า ก้อนหนึ่งสองพันกีบ ตัดก่อน อ่ะ อย่า อืม อืม แกงใส่ แซ่บหลายๆ ป้า งามขนาดเลือดนี่ นี่ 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 โอ้โหนี่ นี่ทุกคนเบิ่งเลือด แต่แซ่บขนาดพุ่น นี่สามารถไปแกงใส่น้ำปลานี้เนาะอืมพุ่น
เฮ็ดแล้ว
อันนี้จะเอาเลือดใส่ทุกคน อูไปอาบน้ำมาเนาะ อืม อาบน้ำตอนเช้านี่มีแหงเอาแม่ ไม่ให้อันนี้มันกระดำไหมแม่เนาะ
เออคนให้มันลงน้ำ
แต่อย่างน้อยอ้วมันตับได้นี่นะทุกคน ที่จริงมันเลือด
ต้มมันดนมันสุกจนดี
สุกแล้วแต่มันเออ
เลือด ไปเอาสุกแล้วก็สิเป็นขี้โพงแล้วแบบนี้
เป็นพี่โพงแท้ เดี๋ยวถ้าเอออันนี้สุกอ้อมอีกจักหน่อยก่อน หลังจากที่รอท่าอันนี้สุกหน่อยนึงแล้วอู้สิพาทุกคนไปเบิ่งนะบ่าวอู้ ทราบเหือนะทุกคนว่าสิเป็นอะไรไปเบิ่งหน่อยนึงนำกันเนาะ บ่ไม่ สาบปูนโบกปูนทางนี้แล้วอะเนาะนี่ แล้วหมดละ ตัวนี้ก็แล้วละแล้วเมื่อวานนี้ เฮ็ดผู้เดียวอีกได้นี่ นี่ตัวนี้กำลังซีสาบมองนี้ เอาบ่ไม่ทราบไม่ต้องเอาน้ำเสื้อมันก่อนวะ อืม น้ำใส่ก่อน บ่ไม่ควรปูนละ
เออส้มปูนละ
เออ นี่ อย่างแต่กันอย่างในหน่อยนึงอู้อันนี้สิทราบยากหน่อยนึงอะเนาะบ่ไม้เนาะมันคานี่เนาะ
เออ
บ่ไม้สิเนาะเด้อกับมันนี่
คันใดมัน ยักบ่ได้เด้ตัวนี้ตอกเหล็กเด้
อืม
มันตัวนี้บ่ตอกเหล็กนี่ยักคันใดมา
เฮ้ยเดี๋ยวเซน
ซากไปตามมันนี่มันนี้นะ
เออ
ตามบ้างเอาเข้าตามบ้างมันนะ
ตามว่างมันเนาะ
ยากแดงนะ
เออ
ตอนนั้นมา
จะเอ
วันมันขี้ลายอยู่นี่นี่
<laughs> ตัวสิ
น้ำคันนี่ครับแอมเอาแผ่นเรียบมาแอมตัวนี้อยู่เด้
อืมอืม
แอมมาจูนี้
โดย
แล้วก็บ่เห็น
<laughs> ไม่เห็น นี่เนาะ
ส้วมลานเดียว
ฮะ
ส้วมอีก
เออ ว่าสิเห็นนะว่าเอาอันซาบปูนเนาะเพิ่นคัดกำลัง อันตั้งบ่อนที่จะยืนขึ้นซาบเนาะเพราะว่ามันอัน เพราะว่ามันสูงต้องได้ตั้งขึ้นเนาะ <laughs> อ่ะโอก็เลยชี้ยากมาเหือนก่อนปะนี้มากินข้าวปะนี้ บ่บ่ เออเออแล้ววันนี้ซีมาอ่าเฮ็ดอ่า เอาผักอีเลิศใส่แกงออกปะนี้เนาะ อีเลิศใส่แกง ได้บ่ โอเค ตรงนี้เนาะ อุ๊บ นี่ป้าแต่แซ่บ อีเลิศใส่ก่อน ปึ๊บ นี่ คนเข้าไป บริตัดเลยเพราะอีเลือดก็ได้ไหมเฮา เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วกินข้าวทุกคนเนาะ
ถามลูกก็บ่ได้ลืบซีนมันก็เป็นต้นซีนหรอก
แม่ตูกับอีแม่กำลังกินข้าว กินข้าวท่าเด้อไปกอกน้ำก่อน เออเพื่อกินข้าวแด้
มาเยอะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเยอะ ข้าวแกงซีนข่วย
ไม่ไปแม่ มาเด้อกินข้าวเด้อ เรียกปกได้แต่ละเช้านะ ยังไม่ซักเครื่องซัก เงินน้องอู้มันซักมือให้ทุกคนบ่มีตู้ซักผ้า
อืม แต่หน้าก็ช่วงละ
เออสมพอ
กิน มันถึง ถึงซี
สี่เดือนต้องได้ถูกแล้วทุกคน โฆษณานั่นแหละ
แค่บ่ห้างบ่
เที่ยวเอาสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอ
ของใช่
บ้า
เขาบ่เสื้อกิฟต์แล้วมันพ่มมานะทางหน้าในตัว
ปั่นให้เรา เดี๋ยวมวยลงนะ แต่ทำผิดหลายอีก
คุยแล้วกับบ่ พัดกับบ่แซ่บ ข้าวเช้า ต้องต้มอีก
ลูกตรงเหรอ
อืม
แม่มาตักเอามาทางไว้
ฮะ
ที่ไม่กว่า แม่บอกคนแม่เป็นคนละเอียด
มีดเอาปาด
อู้ไปข้างหม้อคุณ หมดละวะ หมดละ มึงชอบใครกินอีกเนาะ อิ่มบ่
โอ้ยอิ่มเข้าไปแห้งแล้วมากินอันนี้มันก็แห้งอิ่มแล้ววะ ไปบ่ได้จักโนดเลย
แม่ตู้กินข้าวแซ่บนอนหลับดีขนาดเนาะประมาณหัวแรงนี้แม่ตู้นี่เกี่ยมสินอนแหละ แม่ตู้บ่ได้นอนดึกเนาะ
ไม่ได้นอนดึกจักเทื่อบ่หลับมิด มิดแต่มิดแต่ไปเลย
บ่ <laughs> เคี้ยวฟิตแล้วก็หลับเลยมั้ง มื้อตื่นเช้ามาก็ตื่นเช้าอีกเนาะแต่อู้ตื่นสวยนอนดึก คลิปนี้อูกาซิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เด้ออัน เดี๋ยวจักหน้อยเด้อจะออกไปหารุ่นน้องเนาะไปลมเวียกกับรุ่นน้องน้อยนึง อ่าว่าสิมีโปรเจกต์เฮ็ดนำกันเนาะลองเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่หรือบ่ได้แนวเด้อเนาะ <laughs> แม่ตูซีแม่ตูซีแล้วบ่มักมักมีติงนิ่งตีน้อยพูด
น้อยโพด
<laughs>
ติดหน่อยน้อยหันตัว
ตีหน่วยน้อย
<laughs>
<laughs> บ๊ายบายแด้บ๊ายบาย
บ๊ายบายอิ่มแล้ว